เวฟ110คาบูแปลงเป็นหัวฉีดทำลูก54ชัก2ด้วยเยื่อสลัก คันนี้ไล่น้ำมัน 95 นะครับแรงม้ามา 14.8 ตัวก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเราไปลองลงพื้นดูว่าได้ GPS เท่าไหร่กันนะครับสำหรับ เวฟ110คาบูตัวแรกแปลงเป็นหัวฉีดนะฮะ ใส่กล่องเดิม remap